ใช้ชีวิต 7 วันด้วยเงินแค่ 500 บาทที่ตลาดบางแคครับ
วันนี้ได้รับภารกิจสุดโหดจากพี่โค้ดนะคะ ก็เลยเตรียมกายเตรียมใจมาอย่างดีแล้ว เพราะภารกิจนี้เครื่องปรุงไม่นับ ค่ารถไม่นับ ส่วนอาหารที่กินนับหมด มาดูกันว่าเจนจะเอาชีวิตรอด 7 วันกับเงิน 500 บาทที่ตลาดบางแคได้ไหม ตลาดนี้มีทุกอย่างทั้งของคาวของหวานในราคาหลักสิบบอกเลยว่าถูกมาก 500 นี้จะอยู่ถึงวันสุดท้ายไหมไปดูกัน
ก็อยู่ได้แต่ถามว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มไงหนูกินได้ปะ7วัน500 บาทกินได้ปะ โอ้ ปกติมื้อนึงก็เกิน71 บาทแล้วมันจะไปอยู่ยังไง
สนับสนุนโดย Anyone ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อการพักผ่อนที่ดีของทุกคน
ตอนนี้เราคิดเงินเฉลี่ยรายวันมาแล้วว่าเราจะใช้ได้วันละกี่บาท เท่ากับว่าตกวันละ 71 บาทเอง แต่ว่าเราต้องหาแหล่งซื้อของกินที่ถูกแต่ยังอร่อยอยู่ให้ได้ แต่ว่าตลาดบางแคเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะ แล้วก็เป็นตลาดที่ใกล้บ้านด้วย ก็เลยเลือกตลาดนี้ขึ้นมาทำภารกิจ
คำนวณมาแล้วอะเราอะใช้เงินได้ตกวันละ71 บาทเท่านั้นเราจะอยู่ยังไงเอาจริงมื้อนึงมันก็ต้องเกิน71 บาทอยู่แล้วอะ
มันไม่ง่ายเลยเนาะที่อยู่กรุงเทพแบบนี้ด้วยเงิน 7 วัน 500 บาท ยากจริง
อันนี้เลยละกัน
อันนี้ถือว่าราคาดี อันนี้ถือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนกรุงเทพอย่างพวกเราเนี่ย happy นะ ข้าวกล่อง 30-40 บาทอะขอบคุณนะครับที่ยังมีสิ่งนี้อยู่
เดี๋ยวเราจะไปหามื้อเย็นกัน เมื่อกี้เหมือนเห็นหมูปิ้งโบราณแวบๆไม้ละ5 บาท มีหมูปิ้งไม้ละ5 บาทอยู่เลยเอา5 ไม้ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ไปทำงานกัน วันแรกมื้อแรก อันนี้หมูปิ้งไม้ละ5 บาท5 ไม้ อิ่มแหละ ปกติมื้อนึงก็เกิน71 บาทแล้วมันจะไปอยู่ยังไง อันนี้หากินยากมากที่เป็นหมูปิ้งโบราณอย่างเงี้ย ต้องแบบประหยัดข้าวเหนียวไว้เพื่อให้พอดีกับหมูอีก2 ไม้ค่อยๆ เรียบร้อยเสร็จไปแล้วมื้อแรกแล้วดูดิคือคนกำลังแบบ กำลังตั้งหม้อทำก๋วยเตี๋ยว ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะกิน เดี๋ยวเจอกันมื้อเย็นค่ะ วันนี้ออฟฟิศถ่ายครัวคุณหมูนะคะ อร่อยไหม
อร่อย
หนูกินได้ปะ โอ้
อันนี้คือจะทำธุรกิจอะไรครับ
7วัน500 บาท งั้นแลกไหม หนูแลกกับก๋วยเตี๋ยวชามนึง
ไม่ต้องไม่ได้ให้เทียบดูว่าได้กินรอกันเลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยว มื้อเย็นวันแรก ผัดพริกแกงไก่ไข่ดาว30 บาท น้องพิมพ์กี่บาทก๋วยเตี๋ยวไก่
ฟรีเพราะว่าพี่หมูทำเลี้ยงทางออฟฟิศค่ะ
ข้อดีคือเราไม่ต้องไปต่อแถวนะคะ เราได้กินก่อนใคร แต่อยากต่อแถว จริงๆข้าวเยอะมีไข่ด้วยแล้วก็มีเนื้อสัตว์
ถือว่าใช้ชีวิตได้เรียบง่ายมากเจนกินหมูปิ้ง กินข้าวหนึ่งกล่องจบ
เฮ้ยแต่รสชาติดีรสชาติแบบทำถึงเขาขายเป็นกล่องอ่ะเขาน่าจะผัดทีนึงเยอะๆแล้วพอผัดเยอะกลัวรสชาติมันจะไม่จัดพออย่างนี้รสจัดนะเผลอๆอร่อยกว่าคนกินก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นอีกนะเดี๋ยวเจอกันวันที่2ค่ะเดี๋ยวดูว่าเราจะได้เมนูอะไรมาจากตลาดบางแคอีก
วันแรกของภารกิจเนี่ยยังรู้สึกว่าทรมานนิดๆนะเพราะมันแบบยังไม่ชินกับการใช้เงินที่มันมีจำกัดขนาดนี้บางอย่างเราอยากกินก็ไม่ได้กินแล้วบางมื้อก็ปริมาณอาหารก็ไม่ได้มากจนทำให้เราแบบอิ่มขนาดนั้นแล้วดูวันนี้เขาถ่ายรายการครัวคุณหมูกันอยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านายก็ไม่ให้กิน สำหรับวันแรกนะคะใช้เงินไปทั้งหมด60 บาทตอนนี้เราเหลือเงิน440 บาท
เช้าวันที่2ของ7วัน500บาทค่ะอันนี้อยู่ตลาดบางแคเหมือนเดิมเราจะเอาตัวรอด7วัน500บาทที่ตลาดบางแคให้ได้เมื่อวานแอบเห็นมันมีร้านก๋วยจั๊บอยู่ราคา40บาทแต่เราจะกินดูน่ากินมากเรามาลุ้นราคาอีกทีนึงว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเขาขีดค่าราคาออกไปแล้วอาจจะแบบขึ้นราคาแล้วแต่ว่า ตรงนู้นที่เราเห็นยังเป็นชามละ25ใส่ถุง30อยู่ จริงๆเธอมีเครื่องครบหมดเลยนะ
คือการกินร้านแบบนี้ราคามันพอโอเคนะแต่คุณเห็นป่ะชาดำ15โอเลี้ยง15เก๊กฮวย15ตรงนั้นแหละจุดชี้วัดเลย
ของหนูเท่าไหร่คะ27 บาท 27 บาทเรากินถูกกว่าเมื่อวานอีกอะ เฮ้ยเรากินมื้อเช้าไป27 บาทอะถูกมากเดี๋ยวไปหามื้อเย็นมาเตรียมไว้ ห่อหมก เอาห่อหมก2อันค่ะแล้วก็ข้าวธรรมดาถุงหนึ่ง
12บาท มาเลอเลย
เราซื้อห่อหมกไปกินตอนเย็น
ห่อหมก 12 บาทอันนี้อยู่ได้ห่อหมก
ค่ะ ได้มาแล้วมื้อเย็นเท่ากับว่าวันนี้เราจะกินข้าว2มื้อในราคา56 บาทถูกกว่าเมื่อวานอีกถูกกว่าเมื่อวานอีกเราจะไปกินชาตามือเราชอบกินชาตามือ มื้อเย็นของวันที่2ซื้อห่อหมกมาเมื่อเช้า2กระทงแล้วก็ข้าว5 บาทแต่ว่ามื้อเย็นวันนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวเยอะก็เลยจะแบ่งออกมากินแค่1กระทงแล้วก็ข้าวครึ่งถุงอีกครึ่งนึงเหลือไว้กินพรุ่งนี้เช้าเท่ากับว่าเราก็จะประหยัดไปได้อีกเราก็จะกินชาตามือได้เร็วขึ้นอีก แล้วห่อหมกน่ากินนะอันนี้คือห่อหมกปลา ห่อหมกอร่อยเลย12 บาทซึ่งเราโชคดีมากที่ตอนนี้อยู่ในช่วงออฟฟิศเรากำลังจะย้ายก็เลยต้อง work from home กันเราก็เลยมีน้ำเปล่าที่บ้านกินฟรี
ก็คือคนเราเดี๋ยวนี้เฉลี่ยกินข้าววันละ2มื้อเหรอใช่ป่ะ ส่วนมากจะ2มื้อป่ะคุณกินข้าววันละกี่มื้อครับพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหม2มื้อป่ะ
คำสุดท้ายแล้ว
จบวันที่2ค่ะ
วันนี้ค่อนข้างอิ่มนะ และยังใช้เงินไปแค่ 56 บาทเองอะถูกกว่าวันแรกอีก เหลือเงินอีกตั้ง 384 บาท
เช้าวันที่3ค่ะ วันนี้เราคำนวณแล้วเงินเราจะเหลือเยอะมากเพราะว่าเราเอาห่อหมกของเมื่อวานมากินวันนี้ต่อ แปลว่าวันนี้เราจะมีตังค์กินขนม เราก็เลยจะมาซื้อขนมปัง นี่ขนมปัง เอาเนยสดชิ้นหนึ่งค่ะ เราได้ขนมแล้วเรียบร้อย ถึงเวลาตามหาข้าวเย็น คือถ้านี่ดูของกินมันเยอะมากเลยนะ แต่ว่างบอาจจะไม่ถึง เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีร้านข้าวแกง 25 บาท
ใช้ได้
35 บาท เรียบร้อยได้มาแล้วพะแนงหมูกับข้าวเปล่า แล้วก็มีขนมปังเนยสด1ชิ้นไว้กินตอนกลางวัน ตอนเช้าเราก็จะมีข้าวกับห่อหมกที่เราเหลือไว้จริงเราจะกินชาตามมือได้เร็วขึ้น
อะไรคือการที่ทำทุกอย่างทุกคนบ่นเรื่องชาตามมือ
เดี๋ยวไปออฟฟิศก่อนค่ะ อันนี้ห่อหมกจากเมื่อวานค่ะ เอาห่อหมก2อันค่ะ เราซื้อห่อหมกไปกินตอนเย็น กินเป็นมื้อเช้าเพราะตอนเช้าเรากินไม่เยอะมากอยู่แล้ว
อ๋อสองอันได้มาอันนึงพอบอกเลยสบายเลย
ก็อยู่ได้นะคะว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มไง นอกจากเราจะได้ skill การบริหารเงินแล้วอะเรายังได้ skill การบริหารข้าวให้พอดีกับกับด้วย กินอันไหนมากกว่าไม่ได้เลยเพราะมันจะหมดก่อน
โถไอเจน่าสงสารมาใช้ชีวิตอยู่ในห้องหมก
ผลจากการที่เราคำนวณเงินอย่างดีทำให้ วันนี้ระหว่างวันเรามีขนมปังกิน10 บาท น่ากินนะหอมด้วย นี่โอเค หมดแล้วขนม10 บาท เดี๋ยวรอกินข้าวเย็นเลย เพราะว่าตอนนี้ 4:20 แล้ว ข้าวเยอะมาก อันนี้คือพะแนง นี่ให้ดูข้าว5 บาท ทำไมเราไม่แบ่งไว้วะ แบ่งไว้กินพรุ่งนี้ เอาจริงกิน2มื้อได้นะเนี่ย เพราะว่าให้เยอะอะรสชาติดี เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันวันที่4 ครึ่งทางแล้ว
เนื่องจากเราวางแผนการกินมาอย่างดี วันนี้ใช้ไปทั้งสิ้น 45 บาท ทำให้เราเหลือเงิน 339 บาท วันนี้วันที่ 4 แล้วมาถึงครึ่งทางแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันหยุดก็เลยคิดว่าจะลองหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกิน เพราะเราเป็นสายก๋วยเตี๋ยว lover แล้วเราเหลือเงินที่เราใช้ไม่ถึง 71 บาทเนี่ย เฉลี่ยจาก 3 วันก่อนมาสะสมทำให้คิดว่าเราได้กินก๋วยเตี๋ยวที่เราอยากกินแน่นอน
ตลาดบางแคในเช้าวันหยุดจ้า วันนี้ออกมาสายมากเพราะว่าตื่นสายแบบโคตรๆจริงๆมันก็ทำให้เราประหยัดมื้อเช้าไปมื้อนึง
ออกเคล็ดลับรายการนี้เลยใช่ไหมตื่นให้สายนอนให้ไว
เราเหลือเงินทบใช้มาใช่ไหมวันนี้เราจะมีเงินกินก๋วยเตี๋ยวได้ ร้านนี้เขาขายธรรมดา 50 พิเศษ 60 ซึ่งจริงๆราคานี้ก็เป็นราคาที่หาไม่ได้แถวทองหล่อเหมือนกันนะ โซนที่เราทำงานอยู่ก็คือไม่ได้เลย
50 บาทกลางๆ
50เอาดีๆ
แต่สำหรับภาคกินนี้ถือว่าแพงมาก
เย็นตาโฟชามนี้คือผลประกอบการของการประหยัดเงิน 3 วัน
โถได้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแล้วเนาะ
คืออร่อยจนรู้สึกว่าต้องสั่งกลับ เอาบะหมี่แห้งใส่ห่อค่ะ ลูกชิ้นปลาเรียบร้อยมีแล้ว2มื้อเช้าเย็นจบ คือตอนแรกกะว่าเอาเงินที่เก็บสะสมในวันนี้ว่าจะซื้อน้ำอัดลมไปกิน แต่ไม่เป็นไรกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
ทำแบบนี้ก็ดีเป็นการตัดน้ำอารมณ์ไปในตัวนะฮะ
เสร็จสำหรับวันนี้เป้าหมายในการกินเช้าตามมือก็คือหายไปอีกแล้ว แต่ว่าคุ้มค่าที่จะยอม
โอ้โหอะไรมันจะอยากกินชาตามมือขนาดนั้นชาตามมือเข้าได้นะครับ
วันที่ 4 มื้อที่ 2 จ้า มื้อนี้เป็นบะหมี่แห้งที่เราซื้อตอนเช้า
1 2 3 4 5ลูกชิ้น6เม็ด
เหลืออีก 3 วันก็จะเรียบร้อยแล้วคือมันก็อยู่ได้นะ
ลูกชิ้น6 เม็ด
7วัน 500อะแต่ว่ามันก็จะกินอะไรในแบบที่
5 เม็ดเหลือ5 เม็ดแล้ว
ว้าย กินได้ไหมได้แหละ มันก็จะกินอะไรในแบบที่อยากกินไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ทำให้รู้ว่าถ้าเกิดเดือนไหนช็อตมากๆก็อยู่ได้
โอ้เจน
แต่จริงๆตั้งแต่ทำ mission มาไม่มีมื้อไหนที่รู้สึกทรมานเลยนะ เพราะว่า ทุกมื้ออร่อยหมด โชคดีที่ไม่ต้องทำเองด้วย เห็นคนอื่นเขาแบบเขาต้องทำเองอะไรเงี้ย ถ้ามีทำเองมื้อนั้นคงเป็นมื้อที่ทรมานที่สุด หมด นั่น โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ และวันที่ 4 ถึงจะไม่ได้กินน้ำหวานนะคะ แต่ว่าเราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่เราอยากกิน วันนี้ใช้เงินไปทั้งหมด 102 บาท เหลือเงิน 237 บาทค่ะ
เช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้ออกมาคืองงมากตลาดไม่มีอะไรขายเลย เหลือแต่ป้าย เรียบร้อยเดินมาจนจะสุดตลาดแล้ว ไม่มีอะไรกินเลยคงต้องกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่ขายก๋วยจั๊บ
นี่คือการส่งเสริมชุมชนที่ดีครับเป็นการส่งเสริมชุมชนที่ยอดเยี่ยมมาก
อุ๊ยแต่ว่าเมื่อกี้เดินมาเห็นแบบมีก๋วยเตี๋ยวคุกอันนี้อยู่หน้าเซเว่นเอากล่องหนึ่งค่ะ ค่ะ ได้แล้ว ได้มาละหนึ่งมื้อขาดอีกหนึ่งมื้อกลับมาตายรังที่ร้านก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บราคาดีจริง27 บาท
เอาเส้นหมี่หมูน้ำตกค่ะเอาพิเศษนะเรียบร้อยวันนี้2มื้อ
เมนูของเช้าวันที่ 5 ก๋วยเตี๋ยวคลุก เท่าที่ดูเหมือนเขาแบบปรุงรสมาให้แล้วนะ เพราะมันแอบมีพริกนิดหน่อย
ลองลูกชิ้นดูลูกชิ้นจะเป็นยังไง35 บาท ลูกชิ้นดีนะตอนนี้เราล้มเลิกเป้าหมายในการกินชาตามมือไปแล้ว
เพราะเราชอบกินชาตามือ
ขอแค่อยู่ไปถึง7 วันก็พอตอนนี้หมดแล้วเหลือแต่ถั่วงอกเดี๋ยวไปทำงานก่อนค่ะบ๊ายบาย มื้อเย็นของวันที่ 5 ในภารกิจ 7 วัน 500 บาท ก็อยู่ได้ในแบบที่อยากกินน้ำหวาน
อยากกินน้ำหวาน
เราซื้อมาแต่เช้านะแล้วก็มากินตอนเย็นคือเยอะเยอะมากอะเยอะแบบมาก เป็นรสชาติที่ถูกต้องของก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยในราคา 35 บาท หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 แล้วก็จะจบแล้วนะคะ อร่อย
วันนี้เราใช้เงินไปทั้งสิ้น 70 บาท เราเหลือเงิน 167 บาทกับอีก 2 วันที่เหลือ
เช้าวันที่ 6 แล้ว วันนี้เราจะไม่เดินหาเยอะ เพราะว่าเราเล็งไว้แล้วว่าเราจะกินอะไรตอนเช้า นี่เล็งไว้แล้ว เอาหมู3ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว1ค่ะ แล้วคนอื่นซื้อ5ไม้อะอยากกิน5ไม้มั่ง ก็ต้องเห็นเมนูซ้ำๆเลยอะไม่เห็นมีข้าวคลุกกะปิ39 บาท เอาข้าวคลุกกะปิกล่องหนึ่งค่ะ นี่ได้มาแล้ว39 ได้มาแล้วเรียบร้อย2อย่างไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมานั่งกินที่สวนกลางหมู่บ้านหมูย่างน้ำตกกับข้าวเหนียว ไม้ใหญ่นะ10 บาทเหมือนกินน้ำตกเวลาเราสั่งส้มตำอ่ะ หมด มื้อเช้า35 บาทคืออร่อยโคตรเจอกันตอนเย็นค่ะ มื้อที่ 2 ของวันที่ 6 เอาจริงแบบ mission นี้ต่างจากกิน 7 วัน 21 มื้อมาก อันนั้นจะมีความยากลำบากตรงการที่ต้องกินข้าวให้ครบ 3 มื้อใช่ไหมในแต่ละวัน ส่วนอันนี้ก็ยากลำบากตรงที่จะกินข้าวได้ยังไงใน 500 นี่คือหน้าตาของข้าวคลุกกะปิราคา 39 บาท จริงๆเขามีผักมีอะไรด้วยนะ แต่นี่เอาผักออกหมด เพราะว่านี่ไม่กินผัก
พอเจนทำแล้วดูชิลนะเพราะดูเป็นคนแบบกินเป็นมื้อคนกินเป็นมื้ออย่างนี้มันดูสบายเนาะ ใช่ป่ะหมดมื้อจบมื้อจบมื้อ
หมดแล้วเรียบร้อย จริงๆมันก็อยู่มาได้นะ7 วันพอผ่านมาแล้ว6 วันมันจะมีความแบบอยากกินน้ำหวานหรืออยากกินขนมในแบบที่ปกติเรากินแต่กินไม่ได้เพราะเงินเราจะไม่พอแต่อดทนมาถึงตอนนี้ละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ
วันนี้วันที่ 6 ใช้เงินไปทั้งหมด 74 บาท ทำให้เราเหลือเงิน 93 บาท จะกินให้หมด 93 บาทเลย วันสุดท้ายของการทำภารกิจนะคะ กับเงินอีก 93 บาท เหลือเงินเยอะกว่าที่วางแผนไว้ แต่ว่าเป้าหมายเราที่ตอนแรกอยากกินน้ำหวานเนี่ย เราก็ขอยอมแพ้ไปละกัน เดี๋ยวเราจะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หมูย่างน้ำตกกันค่ะ
วันที่
ก็จะได้ไปกินอะไรที่อยากกินสักทีเพราะวันสุดท้ายแล้วดูอารมณ์ดีปะแบบจบสักทีอ่ะ
เขาน่าทำ100 วันไหม100 วัน100 ล้านในตลาด ต้องเช่าแผงให้ได้สักแผงนึงเนาะ
วันนี้คิดแล้วว่าเราจะกลับไปกิน2ร้านที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุด นั่นก็คือหมูปิ้ง อันนี้หากินยากมากที่เป็นหมูปิ้งโบราณอย่างเงี้ย หมูปิ้งโบราณหมด ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไปโต๊ะเดิมมุมเดิมเป๊ะแต่วันนี้เปลี่ยนเมนูจะกินเป็นบะหมี่ต้มยำ
โถกลับมาตายหลังร้านเดิม น่าจะชอบจริง
กลับมาร้านหมูย่างน้ำตก เอาหมู3ไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ได้มื้อเย็นแล้วไปกินออฟฟิศเราเหลือเงินตั้ง6 บาทเซเว่นดูว่ามีขนมอะไรกินบ้าง นี่5 บาท6 บาท ทำเป็นเล่น จ้ะ เลือกไม่ถูกอ่ะกินอะไรดีนะ ใช้500 บาทพอดีเป๊ะซื้อขนมมานี่6 บาทหมดไม่เหลือ
คือตรงนี้ไม่ได้นะเกิดรู้สึกปากเหม็นอยากจะเคี้ยวมันฝรั่งไม่ได้เลยนะเพราะตอนนี้เงินหมดแล้ว0 บาท
เอาจริงพอเริ่มแบบวันหลังๆอ่ะมันเริ่มสนุกแต่ว่าวันแรกๆอ่ะมันแอบเซ็งเพราะว่ามันจะมีความอยากกินนู่นกินนี่แต่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไปออฟฟิศกัน มีหมู3ไม้แล้วก็ข้าวเหนียวกินแบบไม่ต้องอุ่นเพราะว่าตอนนี้ออฟฟิศไม่เหลืออะไรแล้วเรากำลังจะย้ายออฟฟิศกันดูเหมือนแคมป์คนงานปะ แต่อันนี้ร้านนี้อร่อยมากตลาดบางแค ที่7วัน500อ่ะมันก็โอเคนะถ้าในแง่ของการที่เราอยากประหยัดอ่ะแต่เราติดน้ำหวานมันก็เลยจะมีความแบบปวดหัวเพราะว่ามันไม่มีเงินพอที่จะไปกินน้ำหวานค่อนข้างจะติดน้ำตาลแต่ว่าเมนูอาหารนะโอเคในเรื่องของปริมาณอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้อิ่มมากเหมือนที่เรากินทุกวันอ่ะแต่ก็อยู่ได้กินขนม6 บาทแก้เผ็ด
หมด
มึงชีวิตกูลำบากแล้วยังจะขอกูอีกเหรอหักครึ่งแบ่ง นะได้ จบไปแล้วกับภารกิจ7วัน500 บาท
สำหรับวันที่ 7 นะคะ ภารกิจสุดท้ายเราใช้เงินไปทั้งหมด 93 บาททำให้หมดพอดี 500 บาท แล้วเราก็ได้กินขนมด้วยในราคา 6 บาท ครบ 7 วัน 500 บาทที่ตลาดบางแคนะคะ เราใช้เงินได้พอดีเป็นอย่างมาก คือแรกๆเราจะรู้สึกว่ามันยาก พอช่วงวันหลังๆเริ่มสนุกกับการหาร้านที่มันถูกแล้วก็อร่อย ก็เลยไม่ได้รู้สึกมันยากขนาดนั้นแล้ว แต่ว่ามันก็มีความแบบบางอย่างอยากกินแพงขึ้น 10 บาท หรือถูกลง 10 บาทอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบกับวันอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารเงินให้ดี ใครมาแถวตลาดบางแคก็ลองมาแวะกันดูนะคะ ร้านที่ไปกินมาแต่ละร้านอร่อยมาก
คนต่อไปที่อยากเห็นก็คือไอ้มอสดีกว่า มันดูแบบกินเก่ง จบแล้ว7วันหลังจากนี้ไปใช้ชีวิตกินข้าวกันแบบปกติกันค่ะ บ๊ายบาย
เก่งมาก ได้มื้อรางวัลไปยัง
แต่รายการนี้ไม่มีรางวัล
สมชื่อ7วัน500บาทตลาดบางแคจริงเพราะว่าใช้ชีวิตด้วยตลาดผมว่าหลายๆคนก็ใช้แบบนี้นะในช่วงที่ค่าครองชีพมันแพงเพราะฉะนั้นถ้าใครมีตลาดอะไรเด็ดๆพิมพ์บอกหน่อยหรือมีเมนูเด็ดๆในตลาดคุณพิมพ์บอกเราหน่อยเนาะแล้วก็ใครดูนะครับ7วัน500บาทตอนนี้ไปอยู่ที่ goodday แล้วนะครับ กด sub ให้ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Anyone ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อการพักผ่อนที่ดีของทุกคน